จัดอะไหล่เวฟร้อยงบหลักหมื่นมีอะไรบ้าง
นี่ไงบอกเลยว่าโคตรสุดทุกคนนี่บอกเลยว่าเวฟร้อยของเราต้องสุดอยู่แล้วนี่จะเป็นทรงแว้นหรือตลอนะครับนี่ดูชุดล้อ อันนี้ดูแต่ละชิ้นเลยเออถ้าใครอยากดูผมประกอบนะแล้วก็อะไรแต่ละชิ้นซื้อได้ที่ไหนแล้วก็ใช้งบประมาณหลักหมื่นเนี่ยต้องซื้ออะไรบ้างก็ไปชมคลิปกันเลยประกอบเวฟร้อยไปดูชุดนี้ โคตรสวย ของจริง
เตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็ผมผมนะไอ Channel วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูบักเวฟร้อยงบหลักหมื่นนะแค่ชุดนี้นะครับบอกเลยว่าโคตรสุดนี่แล้วก็มีชุดนี้ด้วยชุดสี อันนี้เบิกใหม่นะทุกคนเป็นลายของร้อยยี่สิบห้าแต่ว่าโคตรสุดอะดูใกล้ๆดีกว่า อันนี้ผมเอามาโชว์แค่อันเดียวนะ อันนี้บอกเลยว่างบหลักหมื่นนะทุกคนก็จะได้อะไรประมาณนี้แค่ชุดล้อก็ปาไปแล้วครึ่งหมื่นนะเออแต่ว่าสุดจริงรอบนี้ บอกเลยว่าสุดที่สุดที่ผมเคยแต่งรถมาเดี๋ยวดูจากชุดหน้าแล้วกันนี่ ชุดตัวนี้เลยจะเป็นดุมของเวฟร้อยสิบไอนะครับเอามาใส่เวฟร้อยนี่จะเป็นตัวนี้เจาะนะ ดูอันนี้เป็นดุมแท้เจาะนะครับ ค่าเจาะก็ประมาณสองสามร้อยนี่แหละแต่ว่าค่าดุมก็หกเจ็ดร้อยดุมแท้ เบิกมือสอง โอเคดูชุดล้อ เอ่อชุดโลนะครับจะเป็นโลทรง เอ็ม ที นะครับเป็นของ เอสตอง บอกเลยว่าตัวนี้เบามากเป็นตัวแข่งเลยตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะอันนี้แค่ชุดโลนะแล้วก็ดู ซี่โคตรเงาอ่ะดูดิอันนี้จะเป็นซี่เลสนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นของนาคมนะแต่ว่าราคาโคตรสูงอันละห้าร้อยแต่ว่านี่เลยที่ผมจะแนะนำตัวนี้ดีเหมือนกันเป็นซี่เลสนะบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมนะทุกคนนี่ ตัวนี้เราก็จะเอามาใส่บังเงินนะเป็นซี่ของ โอซากินะครับตัวเนี้ยเออบอกแล้วว่าเป็นซี่เลสแท้นะไม่เป็นสนิมแล้วชุบโครเมียมด้วยราคาก็สี่ห้าร้อยเอ้สามสี่ร้อยเออถ้าใครสนใจนะครับตัวเนี้ย โอซากิมันดีอยู่แล้วผมก็ใช้ตลอดนะ พวกโซ่อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือจัดมาใส่เรียบร้อยใหม่หมดเลย ดูโซ่สเตอร์สเตอร์หลังเออประมาณนี้แหละของโอซากินะทุกคนนะใครอยากอยากได้เสื้อด้วยผมก็จัดมาตัวหนึ่งเพราะว่าเราก็ ทุกคันอ่ะผมใส่พวกโซ่หรืออะไรของโอซากิหมดเลยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม ขายดีไงเป็นยอดนิยมอันดับหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยอืมถ้าใครสนใจก็สั่งได้ที่ Shopee หรือจะเป็นร้านอะไหล่แต่งทั่วไปก็มีขายทั่วไปนั่นแหละหรือจะสั่งที่เพจโดยตรงนะถ้าใครแบบอยากสั่งเยอะๆสเตอร์มาไว้เป็นชุดประมาณเนี้ย นี่เลยเพจเออเดี๋ยวผมลิงก์ลิงก์ไว้ให้ด้วยประมาณนี้แหละนี่โอซากิสุดจริงเสื้อสวยด้วย ไม่แรงนะใครสนใจได้ก็ ลองเข้าไปซื้ออยู่เพจได้เลย โอเคแล้วก็ชุดต่อไปก็จะเป็นปั๊ม ผมเน้นของแท้นะเพราะว่าคันนี้ผมทำเป็นตลอทรงแว้นอันนี้จะเป็นปั๊มแปดหนึ่งแท้ แท้จากปั๊มร้อยสิบนะเราก็จะเอาไปเจาะแล้วก็กึ่งใส่แปดหนึ่งแท้เลย สวยๆอ่ะสวยจริงตอนนี้ผมใส่ คลิปนั้นผมบอกว่ากี่บาทนะ นั่นแหละตามคลิปเดิมนั่นแหละลองไปหาดูแล้วก็ อะไรแต่งปั๊มมาดูใกล้ๆก็จะมีพวกน็อต น็อตเลสนะครับเอาไว้ใส่พวกขาปั๊มประมาณเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เดี๋ยวจะประกอบให้ดูเลยคลิปนี้โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากปั๊มดีกว่าหรือให้ รวบรวมราคาก่อนไหม อ่ะ
รวมรวมราคา
รวมราคา อ่ะเดี๋ยวผมจะบอกราคาให้แล้วกันให้ทุกคนบวกกันนะถ้าใครอยากรู้เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่ซื้อเหมือนผมทุกชิ้นหรอกแต่ผมจะบอกราคาไว้เผื่อทุกคนแบบจะได้ดูงบตัวเองว่าควรจัดแบบดร๊ากอายหรือเปล่านะอ่ะมันเริ่มจากชุดล้อ ถ้าใครมีดุมอยู่แล้วนะตัวเนี้ยบอกไปเลยแปดร้อยนะครับเอาไปเจาะหรือถ้าใครมีอยู่แล้วก็ไม่ต้องนับนะแปดร้อยใช่บวกไปเลยแล้วก็โล โลนะครับเป็นโลของ เอ่อเอสตองนะครับเอสตองดูใกล้ๆตัวนี้จะเป็นทรงทรงแต่งนะทุกคนเป็นทรงสนามอ่ะเป็นทรง เอ็ม ที นะขอบจะประมาณนี้ดูขอบใกล้ๆถ้าใครไม่รู้นะ นี่ประมาณนี้จะเป็นขอบแบบเป็นไม่เป็นเอ่อกลมๆอ่ะจะเป็นเหลี่ยมประมาณนี้ทรง เอ็ม ที เขาเรียกตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับขอบ หนึ่งจุดสอง ตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวธรรมดาก็จะที่ หนึ่งพันสามร้อย แต่ถ้าเป็นทรงเนี้ยก็จะบวกมาอีกห้าร้อย ก็สุด วงหนึ่งก็เก้าร้อยแล้วอ่ะเออแล้วก็ยางนี่ยางก็แพงเหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นยาง Is My Dust นะครับเป็นยางแข่งในสนามนะครับตัวนี้จะเบามากแล้วก็นิ่มมาก สั่งใน Shopee ทั้งหมดเลยนะใช่ ยางตัวนี้นะผมสั่งที่แปดร้อยเป็นยางหน้า ขนาดยางก็จะเป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ใช่สี่ห้าทับเก้าสิบนะครับเป็นยางยอดนิยมของวัยรุ่นทรงเชงแต่ว่าเราทำเป็นทรงแว้นไงอันนี้แค่ล้อหน้าก็ประมาณนี้ส่วนซี่นะจะเป็นซี่ของนะคมแท้นะครับตัวนี้เป็นซี่มันเป็นเหล็กนะไม่ใช่เหล็กนะแต่ว่าถ้าจะไม่เป็นสนิมเลยก็ตัวนี้เลย ซี่เหล็กนะครับไม่เป็นสนิม ตัวนี้จะเป็นซี่นะคมบอกว่าโคตรเงาทุกคนตั้งแต่ใช้มาเอาดูแล้วกัน ไม่ได้สปอนนะใช้เอง ซื้อเอง ดูความเงาแล้วกันเออเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะความเงาตอนประกอบ ต่อมาราคาก็ห้าร้อยนะตัวเนี้ยคู่เดียวเอ้ยไม่ใช่ดิ ชุดล้อหน้าห้าร้อยล้อหลังก็อีกห้าร้อยต่อมานะครับจะเป็นพวกอะไหล่ชิ้นดำนะแต่ก็มีเยอะอยู่เอามาแค่นี้พวกอะไหล่ชิ้นดำนะครับแล้วก็ประมาณนี้เรือนไม้ด้วย เออเรือนไม้สี่ห้าร้อยมั้งไม่แพงแล้วก็อันนี้ก็สองสามร้อยบวกเอาแล้วกันนะชิ้นดำก็เซตหนึ่งก็สี่ร้อยได้สามอันด้วยกันนะก็จะมีตัวนี้แล้วก็ โซนกลางแล้วก็บังโคลนท้ายแล้วก็ไฟท้ายไม่รู้อะลืมราคา ก็จะมีประกับ อาร์ เอ็ม mini นะครับสั่งในพวก TikTok นะครับสามร้อยรวมสายระฆังทองแดงด้วยโคตรถูกเป็นของเทียมนะแต่ว่างานดีนะเป็นงาน มิเนียม ประมาณนี้ก็จะได้อะไร ประมาณนี้โอ้พูดจนคอแห้งแล้วเนี่ย แล้วก็จะเป็น สายเบรกแท้นะครับเป็นของสวิต ความยาวนะครับจากนี่ถึงนี่นะผมเอาอยู่ที่ประมาณ สามสิบบวกนะทุกคนประมาณสามสิบสองห้าของเดิมอ่ะความยาวมันอยู่ที่สามสิบหกแล้วมันจะยาวเกิน เพราะว่าเป็นรถแบบไม่ได้โหลดเตี้ยมันแล้วนะเราต้องแบบลดประมาณ สี่ห้านิ้วประมาณนี้ก็จะเป็นสามสองหรือสามเอ็ด สามเอ็ดจะพอดีนะตัวนี้ อันนี้แล้วแต่คนใช้นะเป็นสายแท้ ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยสั่งใน Shopee เหมือนกัน ต่อมาก็จะเป็นโช้คนะครับโช้คตัวนี้จะเป็นโช้ค ร้อยสิบแท้นะครับ ตอนนี้จะเป็นตัดแกนนะตัดแกนแล้วก็จะได้ประมาณนี้สามารถใส่ได้เลย มาดูกันยุบ อันนี้ช่างโจจัดให้นะ เซตใหม่หมดละยุบได้ประมาณนี้ยุบได้หนึ่งนิ้วนะทุกคน อ่ะให้ช่างแถวบ้านทำให้หรือใครอยู่แถวนี้ก็ร้านช่างโจนะครับจบสุดเพราะว่าเราทำรถทุกคันก็ที่ร้านช่างโจนะ โอเค แล้วก็บูท ล้อหลังต้องมี แล้วก็สเตอร์ที่ผมเลือกใช้นะก็จะเป็นยี่สิบเก้านะเพราะว่าของเวฟร้อยอ่ะ อันนี้มันสเตอร์ใส่ได้ไหมวะ น่าจะได้มั้ง ดูก่อนอันนี้จะเป็นดุมอันนี้อยู่นะผมสั่งดุมเวฟร้อยไปแล้ว ที่จริงอ่ะถ้าทุกคนอยากได้เล็กกว่านี้นะให้ใส่แบบคล้ายๆพวกดุมย่อให้ใส่ดุมเป็นเวฟร้อยนะแต่นี่เป็นร้อยยี่สิบห้ามันก็จะรูน็อตมันจะกว้างกว่าทำให้มันแบบ ลดสเตอร์ไม่ได้ประมาณนี้เขาจะเล่นแบบดุมเวฟร้อยกันเพราะว่ามันสเตอร์เล็กได้อันนี้ไม่ได้มียี่สิบเก้าแล้วนะเนี่ยเออจะจูน็อตแหละ ประมาณนี้แนะนำแล้วก็จะเป็นชุดล้อหน้าเอ้ยล้อหลัง ล้อหลังก็จะเป็นดุมเดิมร้อยสิบ มาดูยาง อันนี้ก็เป็นเซตจากล้อหน้าครับจะเป็นล้อทรง A ไม่ใช่ทรง A ดิ เอ็ม ที ทรง เอ็ม ที ราคาพันเจ็ดพันแปดนี่แหละจำไม่ได้เออเท่าล้อหน้าเลย หนึ่งจุดสอง แล้วจะเป็นดุมเรียบร้อยสิบ เรียบร้อยสิบของเดิมที่ผมมีอยู่แล้วแล้วก็ยาง จะเป็นยางอิสไมดันนะครับตัวนี้จะเป็นห้าสิบทับร้อยใหญ่ไหม เพราะว่าส่งมันได้นะเพราะว่ารถตัวนี้มันจะเป็นซีวาลไงแล้วมันก็จะใช้ความเร็วด้วย ทำให้เราต้องแบบเน้นยางใหญ่หน่อยยางใหญ่ เออทำให้มันนิ่มทำมันเป็นธงเชงแล้วก็จะควบคุมรถยากประมาณนี้โอ้อะไร โคตรเยอะเดี๋ยวขอกินน้ำก่อน และนี่ก็เป็นพวกเซ็ตน็อตนะครับพวกที่ผมจะใช้อ่ะอืมก็จะมีนี่ด้วย อย่าลืมนะใครจะไล่น้ำมันเบรกใหม่อ่ะต้องมีตัวนี้ มันเป็นสายที่แบบใส่พวกสายอ่ะไม่ให้น้ำมันมันไหลนะเป็นพวกแหวนรองประมาณเนี้ยสี่ตัว แล้วก็จะมีอะไรบ้างวะมี บูท บูทล้ออย่าลืม บูทล้อสองอัน ล้อหลังล้อหน้าจะเป็นของเดิมนะครับเป็นเดิม นี่ แล้วจะมีพวกกิฟประมาณนี้นะครับกิฟที่ผมจะใช้แบบพวกยึดเฟรม นี่เห็นไหม อันนี้เบอร์ใหญ่เลย ซื้อมาไว้นะครับเราต้องใช้อยู่แล้วแล้วก็มีพวกน็อตประแจประมาณนี้เนาะ แล้วก็ เฟรมตัวนี้ผมจัดมาที่เดี๋ยวรีวิวคลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันยาวเนาะเดี๋ยวไม่ประกอบกันเออ แล้วก็จะมีเสื้อนะครับเสื้อตัวนี้ เสื้อ บี สี่ นะทุกคนตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าแต่ว่ารุ่นใหม่เราจะอัปเกรดตรงนี้ใหม่ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนี่ประมาณนี้ แล้วก็มีแขนยาวด้วยประมาณนี้ บอกเลยว่าโคตรสุดสั่งมาแล้วประมาณกลางเดือนนะครับหรือสงกรานต์นี่แหละมีให้แน่นอนกลางเดือนนะตอนนี้ยังไม่มีนะ เตรียมตัวสั่งเลย แล้วก็เลซี่นะครับ กลางเดือนเหมือนกันเข้า เลซี่สิบห้าออนแถมป้าย โอเคมาประกอบรถกันดีกว่า อันดับแรกนะครับเราก็จะ stand ใหม่ทุกคนแบบใส่ล้อแล้วก็กิ้ง โอ้โห โอ้มันต้องใส่ล้อหน้าก่อนด้วยดิ โอ้ โอเคกี่นาทีเลยนี่
เก้า
ปิดคลิปเลยไหม เออเดี๋ยวคลิปต่อไปประกอบเลยไหม คลิปนี้รีวิวอะไรหมดแล้วอะ ทำไงดี โคตรยาวเลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวชุดปั๊มดีกว่านี่มาดู อันนี้จะเป็นประกับทดรอบนะครับ คลิปนี้มันน่าจะยาวเกินไปอะประกับทดรอบส่วนเครื่องนะผมถอดไปแล้วเพราะว่ามันจะทำสีวาล์วไงเป็นเวฟร้อยสีวาล์วทุกคนเราก็ต้องแบบถอดเก็บไว้แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วย ประกับอะไรไม่รู้อะผมไปดูมันเป็นของเวฟร้อยอะ
ปิ๊กปิ๊ก
มีพวกปุ่มอะไรไม่รู้มันแยกนะเนี่ยดูดิทุกคนดูเวฟร้อยมันจะแปลกๆหน่อยมันจะมีแยก ประกอบได้เลยนะนี่เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะประกอบแล้วก็ ใส่พวกเฟรมให้ดูแล้วกันเนาะ แค่ประกอบล้ออะเออใส่โช้คใส่อะไรก็เสร็จเออส่วนราคาก็ตามที่บอกทุกคนชุดล้อชุดอะไรก็หลักหมื่นอ่ะต้องมีอ่ะเออปั้นใหม่นะ เนี่ยซื้อนี้ก็ซื้อใหม่โครงก็ใหม่อาร์มด้วยอาร์มเดิมนะครับดูทรงของเวฟร้อยมันจะแบบต่างกันที่โช้คมันจะแบบ ทุกคนดูความนอนของมันดิมันจะเอียงหน่อยเพราะว่าปกติร้อยสิบจะอยู่ประมาณเนี้ย ใช่แต่มันขยับเข้ามามันก็จะเป็นแบบ เหมือนถอยหูอะเออแต่ว่าทรงก็สวยนะจริงไหม ใส่ล้อหน้าเลยไหม
จะอะไร
โอ้ได้อยู่คนเดียวก็ได้มั้ง เธอเอาสว่านไฟฟ้าหน่อย ตัวนี้โอซากินะครับจะเป็นพวกโซ่แต่ว่าโอซาก้านี่โอซาก้า โอซากะ โอซากะเออมันคือโอซากะนะคนไม่ใช่โอซาก้านะ เอ้ามันเบอร์สิบสี่เลยนะ เขาบอกเบอร์สิบสี่มาเลย นี่แหละโอ้ บอกเลยว่าใช้โคตรดีอะทุกคนผมใช้มาผมใช้มาประมาณจะปีแล้วมั้งไง หกเดือนแล้วเจ็ดเดือนเดือนนี้แหละ แบตข้อที่สองเพิ่งเริ่มเนี่ย เนี่ย เมื่อกี้ผมถอดน็อตปั๊มไม่ได้ผมก็มีไอ้นี่แหละถอดให้ กิ๊บกิ๊บนะครับสำหรับล้อหน้าก็ใส่มาเรียบร้อยครับดู ถือว่าหมุนกลมเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ผมจะทำเป็นแบบว่าใส่ไอ้นี่ด้วยเขาเรียกว่าไมค์ อันที่เห็นหน้าไมค์อ่ะใส่ เนี่ยที่วัดรอบอ่ะแล้วก็ต่อด้วยแต่นี่ใส่ไปก่อน เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละรีวิวอะไรแล้วก็ประกอบนิดหน่อยเนาะได้แค่ล้อแล้วก็คลิปต่อไปเราอาจจะแบบ ไล่น้ำมันเบรกไว้ทุกคนนี่ประกอบปั๊มและคลิปต่อไปก็ไล่น้ำมันเบรกสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละเออถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าใครได้ความรู้หรือ รายละเอียดในการแต่งรถนอกก็ ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วไม่เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจุ๊บอันนี้เป็นของร้อยยี่สิบห้านะลืมบอก เหมือนเวฟร้อยอะใส่กันได้เลยโอเคไปแล้วจุ๊บๆฝากกันด้วยบักเวฟร้อยดร๊ากอายไทยแลนด์ ไปแล้ว ขอบคุณครับที่รับชมจนจบ จุ๊บๆ